ครับทุกคนตอนนี้เราเริ่มไลฟ์กันแล้วนะครับผมนะฮะโอเคครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงนะฮะวิธีการใช้จิตใต้สำนึกนะฮะให้ประสบความสำเร็จนะวิธีการใช้จิตใต้สำนึกให้ประสบความสำเร็จนะครับก็สวัสดีผู้ฟังทางทุกช่องทางด้วยนะครับทาง TikTok เองนะฮะหรือไม่ก็จะเป็นทางด้านของ YouTube นะฮะหรือจะไม่ทางด้านทางด้าน Facebook นะฮะ YouTube Facebook ก็จะเป็น Silva Method Thailand แล้วก็ TikTok ก็จะเป็นอาจารย์โทนี่นะครับผมนะฮะวันนี้นะฮะผมจะมาพูดเรื่องสำคัญเลยนะฮะ คือพวกเราเนี่ย <coughs> อาจจะเคยได้ยินกันว่าจิตใต้สำนึกเนาะ จิตใต้สำนึกอะฮะมันมันเป็นอะไรที่มันมีพลังมหาศาลมากๆเนาะเพราะทุกคนรู้อยู่ว่าเอ๊ะจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีพลังมากมายเพียงแต่ว่าหลายๆคนมองว่าเอ๊ะมันอาจจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างลึกลับนะมันค่อนข้างลี้ลับเนี่ยเอ๊ะแล้วเราจะเอาจิตใต้สำนึกตรงนี้นะครับมาใช้ได้ยังไงถูกไหมวิธีในการใช้จิตใต้สำนึกให้ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งไลฟ์วันนี้นะฮะหลังจากที่ผมได้ศึกษามานานหลายปีแล้วก็พูดคุยกับคนที่ประสบความสำเร็จรวมถึงเอามาใช้กับตัวเองนะฮะผมก็ทราบว่ามันมีอยู่ประมาณห้าวิธีครับมันมีอยู่ประมาณห้าวิธีเนี่ยที่เราจะใช้ประโยชน์นะฮะใช้ประโยชน์จากตัวจิตใต้สำนึกได้นะครับผมนะฮะซึ่ง จิตใต้สำนึกเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกเนี่ยนะครับเขา ใช้ประโยชน์ของจิตใต้สำนึกทั้งนั้นเลยนะนะฮะคนทั่วไปเนี่ยนะฮะเรียกว่าหรือเรียกว่าคนคนระดับปานกลางแล้วกันเนี่ยนะฮะเขาจะใช้แค่ในแง่ของตัวที่เป็นตัวจิตสำนึกอ่ะหรือว่าใช้ในแง่ของสมองเนี่ยแค่แค่ซีกเดียวนะครับแต่คนที่ประสบความสำเร็จทั่วโลกเนี่ยเขารู้จักวิธีที่จะเข้าถึงจิตใต้สำนึกแล้วก็ใช้จิตใต้สำนึกด้วยนะครับผมนะฮะเพราะว่าจิตใต้สำนึกเนี่ยมันเป็นจิตใจนะครับส่วนที่ทำงานตลอดเวลาเนาะเป็นส่วนที่แม้เราไม่รู้ตัวหรือรู้ตัวก็ตามเนี่ยนะฮะอะไรที่กระทบเราเนี่ยครับมันจะมีผลต่ออิทธิพลความคิดการตัดสินใจของเราทุกอย่างเลยนะครับจิตใต้สำนึกเนี่ยมันมันมีมาตั้งแต่เราเกิดเลยตั้งแต่เด็กๆเนาะว่าเรามีพฤติกรรมยังไงพ่อแม่เราคุยยังไงเราปลูกฝังอะไรยังไงนะครับ ซึ่งตอนเด็กๆเนี่ยบางทีเราอาจจะมีวิธีในการใช้จิตใต้สำนึกโดยไม่รู้ตัวก็ได้นะหรือหลายๆครั้งเนี่ยมันอาจจะมีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่จะมากระทบเราโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะครับตรงนี้นะครับมันก่อให้เกิดเป็นพฤติกรรมระยะยาวแล้วก็ก่อให้เกิดเป็นผลลัพธ์ออกมาได้นะครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมาเรียกว่ามาไขความลับแล้วกันนะฮะอาจจะไม่ได้บอกว่าจิตใต้สำนึกคืออะไรอะไรเงี้ยมันมันอาจจะซับซ้อนหน่อยแต่ผมจะบอกอย่างนี้ดีกว่าว่าทำยังไงครับทางคุณถึงสามารถปลดล็อกได้เนาะทำยังไงทางคุณเนี่ยถึงสามารถเอาตัวพลังของจิตใต้สำนึกตรงนี้มามาใช้ได้นะครับ ซึ่งทั่วโลกนะฮะมันก็มีในแง่ของตำรกตำราหลายเล่มมากเลยนะฮะที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับที่ดังที่สุดนะฮะก็น่าจะเป็น The Power of Subconscious Mind นะของดรโจเซฟเมอร์ฟี่ถูกไหมอันนี้ท่านก็ล่วงตายไปแล้วนะล่วงลับไปแล้วแต่ว่าท่านก็เขียนทฤษฎีเขียนบทข้อความข้อคิดอะไรมาแล้วคนไทยเนี่ยก็มีการแปลด้วยกันทั้งหมดหลายเวอร์ชันด้วยกันนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าผมเองก็อ่านจบแล้วนะฮะในบางเวอร์ชันหรือว่าต้องบอกว่า หนังสือค่อนข้างหนาเนาะพลังจิตใต้สำนึกนะฮะหนังสือค่อนข้างหนานะครับแล้วก็อาจจะต้องทำความเข้าใจยากนิดหนึ่งวันนี้ผมก็เลยจะมาย่อยนะจะมาย่อยให้พวกเราฟังนะครับไม่ได้ย่อยจากหนังสือนะฮะแต่ว่าย่อยจากประสบการณ์เนาะแล้วก็รวมถึงในแง่ของการหนังสือที่พูดถึงพลังจิตใต้สำนึกอื่นๆก็อย่างเช่นหนังสือที่ดังๆก็คือ The Secret เนาะ The Secret นั่นเองที่คนไทยเอามาแปลงเนี่ยนะฮะก็ เป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่พูดถึงในแง่ของการที่คนประสบความสำเร็จเนี่ยเขาเอาจิตใต้สำนึกมาใช้นะครับอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าข้อแรกกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเข้าข้อแรกกันเลยนะว่าวิธีที่คนประสบความสำเร็จทั่วโลกเนี่ยนะฮะในการเอาจิตใต้สำนึกมาใช้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับข้อแรกครับก็คือเป็นวิธีที่สร้างภาพในใจนะฮะวิธีสร้างภาพในใจหรือเรียกว่า virtualization เนี่ยนะครับเป็นวิธีที่นิยมมากมายเลยนะในหมู่นักธุรกิจนักกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าเขาจะสร้างภาพในใจของความสำเร็จไว้ล่วงหน้าเสมอนะครับผมนะฮะ หลายๆคนที่ประสบความสำเร็จนะฮะบอกว่า โลกที่อยู่ในใจของเราก็คือโลกภายนอกนะฮะทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นสองครั้งเสมอครับอย่างแรกเนี่ยมันเกิดขึ้นในใจเราเนาะแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยมันเกิดขึ้นภายนอกนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราสร้างภาพในใจไว้ล่วงหน้าเนี่ยนะครับมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราดึงในส่วนของพลังจิตใต้สำนึกตรงนี้มาใช้นะครับ ในในวงการนักกีฬานะครับทุกคนอาจจะรู้จักไมเคิลเฟลป์นะไมเคิลเฟลป์เนี่ยเป็นเป็นนักว่ายน้ำโอลิมปิกชื่อดังเลยน่าจะเมื่อเมื่อหลายปีก่อนนะครับเขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำโอลิมปิกลำดับหนึ่งที่ยาวนานมากเลยนะครับซึ่งไมเคิลเฟลป์เนี่ยเขาไม่ได้ใช้วิธีในการว่ายน้ำอย่างเดียวนะในแง่ของการฝึกของเขาเขาใช้วิธีในแง่ของการฝึกจิตใจด้วยแล้วก็ฝึกจินตนาการด้วยนะฮะในการที่จะเอ่อในการที่จะทำให้เขาประสบความสำเร็จนะครับ วิธีการใช้วิธีการใช้ virtualization ยังไงครับก็คือให้คุณจินตนาการภาพถึงความสำเร็จนะครับก็โดยส่วนใหญ่จะต้องหลับตาก่อนนะแล้วก็หลับตาว่าเอ๊ะเนี่ยในอีกหนึ่งปีข้างหน้าสองปีข้างหน้าเนี่ยฉันจะประสบความสำเร็จยังไงตอนนี้เนี่ยภาพบรรยากาศตอนนั้นจะเป็นยังไงฉันจะอยู่ในบ้านลักษณะไหนถูกไหมฮะฉันจะแวดล้อมไปด้วยผู้คนแบบไหนฉันจะมีเงินในบัญชีอยู่เท่าไหร่ตอนนั้นฉันทำอาชีพอะไรอยู่กลิ่นเสียงรสประสาทสัมผัสทั้งห้าเนี่ยนะครับก็คือต้องมาให้ชัดนะครับมันจะเป็นการ virtualize แล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างชัดเจนคือเราต้องจินตนาการว่าเราน่ะได้รับการประสบความสำเร็จตรงนั้นเรียบร้อยแล้วถูกไหมฮะ อ่ะทีนี้เรื่อง virtualization เนี่ยนะครับมันก็เป็นดราม่าเหมือนกันนะคือหลายๆคนก็มองว่าเอ๊ะมันมันจริงเหรออาจารย์หรือว่ามันจริงเหรอที่เรื่องพวกนี้บางคนก็มองว่าเอ๊ะมันคือการฝันกลางวันหรือเปล่าการที่คนประสบความสำเร็จเนี่ยหรือว่าเขาประสบความสำเร็จจากเรื่องอื่นไม่ใช่ virtualization หรือเปล่าความเป็นจริงเนี่ยนะฮะในแง่ของหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับเขามีการพิสูจน์ด้วยนะในแง่ของของ virtualization นะครับเขาบอกว่า แค่ เวลาเราออกกำลังกายเนี่ยเราสมมุติว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายจริงนะแค่เราจินตนาการว่าเราออกกำลังกายนะเราไม่ได้ออกกำลังกายจริงนะฮะแค่เราจินตนาการว่าเราออกกำลังกายแล้วนะครับเขาบอกว่าสมมุติว่าเราจินตนาการว่าเรายกเวทก็ได้เราจินตนาการว่าเรายกเวทไปเรื่อยๆไปอะไรเงี้ยแค่จินตนาการเนี่ยก็มีส่วนในการสร้างกล้ามเนื้อถึงประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ อ่าอันนี้เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เลยนะครับแสดงว่า การที่เราจินตนาการเนี่ยเอ้ยมันมันมีผลต่อโลกภายนอกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดยังไม่ต้องเชื่อผม หรือยังไม่ต้องเชื่อผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์ก็ได้นะ แต่ผมอยากจะให้คุณลองพิสูจน์ดูนะฮะอาจจะพิสูจน์อะไรก็ได้ หรืออาจจะพิสูจน์เหมือนเหมือนตัวบทวิจัยวิทยาศาสตร์ก็ได้ว่า สมมติวันนี้คุณอาจจะไม่มีเวลาไปยิมหรือไปยิมน้อยถูกไหมแต่คุณลองจินตนาการว่าคุณยกเวทคุณออกกำลังกายดูก็ได้ แล้วคุณลองพิสูจน์ดูก็ได้ฮะอีกสองอาทิตย์อีกสามอาทิตย์อีกหนึ่งเดือนข้างหน้านะฮะว่าว่าคุณแข็งแรงขึ้นหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยการสร้างภาพจินตนาการในใจหรือ virtualize เนี่ยมันจะมีผลต่อทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจเนาะ ข้อที่สองครับข้อที่สองในการดึงพลังจิตใต้สำนึกมาใช้ฮะก็คือเรียกว่า affirmation นะ affirmation เนี่ยถ้าเกิดแปลเป็นภาษาไทยก็คือการยืนยันทางด้านบวกนะครับ affirmation เนี่ยหลายคนก็คืออาจจะเคยได้ยินนะหลายคนก็อาจจะเคยได้ยินนะฮะผมนะฮะคนดังๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิลสมิธนะที่เป็นดาราเลดี้กาก้าที่เป็นนักร้อง หรือโอปราห์วินฟรีเนี่ยที่เป็นนักธุรกิจพิธีกรชื่อดังเนี่ยล้วนใช้วิธีนี้เป็นประจำนะฮะใช้วิธีการ positive affirmation เป็นประจำเลยนะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาทาง Facebook นะฮะก็สามารถกดไลค์เป็นกำลังใจได้ทาง TikTok ก็สามารถเคาะจอเป็นกำลังใจได้นะครับแล้วก็ทาง YouTube ก็เช่นกันนะครับหรือถ้าเกิดจะมีคอมเมนต์อะไรสอบถามอยากจะชวนคุยก็ยินดีเลยนะครับเพราะว่าอย่างไลฟ์เนี่ยที่ผมจัดมาเป็นประจำเนี่ยฮะก็เหมือนอยากจะเปิดฟลอร์ให้ไปเจอกับเพื่อนๆ follower ที่ติดตามช่องผมมาแล้วบางคนอาจจะเพิ่งติดตามหรือบางคนอาจจะ ติดตามมาได้สักพักหนึ่งเนาะก็ไม่มีโอกาสคุยกับอาจารย์โทนี่ตัวจริงหรืออะไรเงี้ยนะครับถ้าเกิดเราไม่ได้เจอกันนะฮะก็ครั้งนี้นะฮะในช่วงไลฟ์ช่วงนี้ก็มีโอกาสเราได้เจอหน้าเจอตากัน แล้วก็มีอะไรก็ทักทายกันมาได้เนาะว่ามาจากจังหวัดอะไรบ้าง แล้วก็ทำอะไรกันอยู่นะครับไลฟ์วันนี้ผมจะมาบอกวิธี ห้า วิธีนะฮะในการใช้จิตใต้สำนึก เพื่อจะทำให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะเหมือนกับว่าคนที่ประสบความทั่วโลกเนี่ยเขาใช้จิตใต้สำนึกกันนะโอเคทีนี้ affirmation นะครับเป็นการพูดประโยคบวกกับตัวเองแบบซ้ำๆครับนะฮะคืออาจจะเป็นการพูดในใจก็ได้ หรือบางคนเป็นการพูดเปล่งเสียงก็ได้ อย่างยกตัวอย่างว่า วันนี้ฉันจะประสบความสำเร็จนะฮะวันนี้ฉันจะปิดการขายให้ได้นะครับวันนี้ฉันจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับแฟนนะครับวันนี้เนี่ยฉันจะพร้อมรับโอกาสดีๆนะครับวันนี้จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนะครับผมนะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างของถ้อยคำ affirmation เนาะซึ่งไลฟ์วันนี้จะไม่ได้ไม่ได้พูดถึงตัวละเอียดนะแต่ว่าทางคุณเองสามารถเข้าไปค้นหาทางด้านของตัว Google หรืออะไรก็ได้ search คำว่า positive affirmation ก็ได้ครับหรือคำยืนยันที่เป็นเชิงบวกมันก็จะมีมาเต็มไปหมดเลยนะครับผมตรงนี้เนาะ ซึ่ง affirmation เนี่ยนะครับมันไม่ใช่คำกล่าวลอยๆนะ มันได้พูดถึงในหนังสือหลายเล่ม อย่าง The Secret เนี่ยก็มีการพูดถึงในแง่ของการใช้ถ้อยคำ affirmation เหมือนกันนะครับ ในแง่ของ Power of Subconscious Mind ของดรโจเซฟ เมอร์ฟี่เนี่ยก็มีการพูดถึงในแง่ของพลังของ subconscious mind เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะ มันมีบอกว่าการใช้ยืนยันเชิงบวกเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มกิจกรรมในส่วนของสมองที่เกี่ยวกับการให้รางวัลตัวเอง ซึ่งมีผลต่อสุขภาพดีแล้วก็แรงจูงใจด้วยนะฮะก็สวัสดีผู้ชมทางด้านของ YouTube ด้วยนะฮะช่อง Silva Method Thailand นะครับก็ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่ของเราเนาะเป็นช่องน้องใหม่ของเรา แต่ว่า ก็ก็มี follower มีคนติดตามอยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะตอนนี้วิดีโอยังไม่เยอะมากนะฮะแต่ผมก็จะทยอยไลฟ์แล้วก็จะทยอยอัปเดตไปนะฮะแล้วก็รวมถึงช่องที่เป็นตัวของเอ่อตัวตัว Facebook ด้วยนะฮะช่องที่เป็นตัว Facebook Silva Method ก็ทยอยมีบทความมีอะไรเยอะนะฮะส่วนในแง่ TikTok นะฮะก็เนื่องจากไลฟ์ดูย้อนหลังไม่ได้นะฮะก็ก็สามารถติดตามนะฮะได้ที่ช่องของ Silva Method Thailand ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ YouTube นะฮะสามารถเอาไปดูย้อนหลังได้นะครับแล้วถ้าเกิดผมมีเวลาเนี่ยผมจะตัดไลฟ์นะฮะของทางทางที่เวลาผมไลฟ์ตรงนี้มามาลงตัวคลิป TikTok ด้วยแล้วกันนะฮะโอเคนะครับ ถัดไปนะครับเราผ่านมาสองข้อแล้วเนาะในแง่ของการใช้จิตใต้สำนึกนะครับอันแรกก็คือการสร้างภาพในใจถูกไหม visualization นะครับอันที่สองก็คือการยืนยันเชิงบวกหรือ affirmation นะครับแล้วก็มาถึงข้อที่สามแล้วครับซึ่งเป็นข้อที่ผมชอบมากแล้วก็เป็นข้อที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนทำเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมันค่อนข้างง่ายกว่าข้ออื่นนะครับก็คือการทำสมาธินั่นเองนะครับการทำสมาธินะฮะอันนี้มีหลักฐานนะว่าถ้าเกิดใครที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยนะครับและอยากจะทำสมาธิให้ประสบความสำเร็จเนี่ยมีหลายๆคนเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นบิลเกตไม่ว่าจะเป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์กแจ็คดอร์ซี่นะฮะ ต่างก็ใช้สมาธิเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเองนั้นเลยนะครับเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ยเขารู้ประโยชน์ของสมาธิครับว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับนะถ้าเกิดใครอยากจะรู้เกี่ยวกับตัวประโยชน์ของสมาธิโดยละเอียดนะฮะผมได้พูดไลฟ์ไปแล้วไลฟ์เมื่อวานนะไลฟ์เมื่อวานผมได้พูดถึงแปดประโยชน์ของการทำสมาธิแล้วนะครับสามารถไปไปดูย้อนหลังได้นะใน YouTube แล้วก็ในแง่ของตัว Facebook นะฮะประโยชน์การทำสมาธิโดยละเอียดนะครับ แต่ที่นี้เนี่ยผมจะบอกว่าคนประสบความสำเร็จเนี่ยเขาใช้สมาธิในการเข้าถึงจิตใต้สำนึกนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายสิ่งที่อยู่ข้างหลังผมซึ่งบางคนอาจจะสงสัยนะครับมันคืออะไรนะครับนะอันนี้นะครับมันเรียกว่า Brain Evaluation Chart นะฮะมันเป็นสิ่งที่ใช้อธิผมอธิบายเวลานักเรียนเข้ามาเรียนคลาสของทาง The Silva Method นะฮะเพราะว่าเขาแบ่งสมองด้วยกันเป็นทั้งหมดสี่ช่วงนะครับก็คือช่วงที่เป็นเบต้านะคลื่นสมองช่วงที่เป็นเบต้าเนี่ยก็คือคลื่นสมองช่วงที่เราทำงานอยู่อย่างเงี้ยสมองที่เราผมกำลังพูดอยู่ที่พวกเรากำลังรับฟังผมอยู่เป็นช่วงสมองในการทำงานนะครับก็จะติดต่อกับจิตสำนึกจิตสำนึกทั่วๆไปถูกไหมแต่คลื่นสมองที่เราจะเป็นพูดถึงนะแล้วก็คลื่นสมองที่เป็นพระเอกเลยนะก็คือคลื่นสมองระดับอัลฟานะคลื่นสมองระดับอัลฟาก็คือเป็นคลื่นสมองที่มันมันมีความถี่ที่น้อยลงนะครับและจะเป็นคลื่นสมองเนี่ยที่เข้าได้ตอนไหนฮะตอนที่เราหลับตื้นหรือตอนที่เรางีบกลางวันนั่นเองเป็นช่วงที่ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะที่ยังไม่ได้ลงลึกช่วงนั้นเนี่ยเป็นเป็นช่วงที่เราเข้าอัลฟาซึ่งปกติเนี่ยเรามีการเข้าอัลฟาอยู่แล้วแต่บางทีเราไม่รู้ตัวนะเราไม่รู้ตัวว่าเรามีการเข้าอัลฟานะครับซึ่งการเข้าสมองคลื่นอัลฟามันจะมีประโยชน์มากเพราะว่าเป็นคลื่นสมองที่ทำให้จิตใจและร่างกายผ่อนคลายและที่สำคัญที่สุดก็คือสิ่งที่เราพูดถึงวันนี้เลยนะก็คือ inner conscious level นะฮะทางซินวาเขาเขียนอย่างนี้หรือในแง่ของทางจิตใต้สำนึกเนี่ยก็คือก็คือจิตใต้สำนึกนั่นเองนะครับทีนี้วิธีการอย่างที่ผมบอกนะที่จะง่ายแล้วก็ที่ผมชอบเลยที่ทุกคนทำได้เลยเนี่ยวิธีการที่จะเข้าถึงจิตใต้สำนึกได้เลยนะฮะก็คือเราเข้าสมาธิถึงระดับอัลฟาถูกไหมแล้วนี้พอเข้าสมาธิถึงระดับอัลฟาเนี่ยแล้วเราจะเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกได้โดยอัตโนมัติเลย โอเคไหมอันนี้นะครับการเข้าสมาธิทุกวิธีนะทุกแขนงเลยเนี่ยนะฮะไม่ได้มีอะไรดีไม่ดีกว่ากันเลยนะครับสามารถเข้าอัลฟาได้หมด แต่ขึ้นอยู่กับว่าคนต้องเข้าสมาธิเก่งๆหน่อยเท่านั้นเองนะฮะคนต้องเข้าสมาธิเก่งๆถึงจะเข้าระดับอัลฟาได้แต่ถ้าเกิดเราเข้าสมาธิไม่เก่ง ไม่ได้มีเวลาเข้าสมาธิที่ถูกต้องเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ได้เข้าอัลฟาเราก็จะอยู่แค่เบต้านั้นเอง ซึ่งตรงนี้ระยะเวลาไม่เกี่ยวนะบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยบางทีกว่าจะเข้าสมาธิลึกเนี่ยต้องใช้เวลาครึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีถึงจะเข้าสมาธิลึกหรือเข้าอัลฟาได้ไม่เกี่ยวครับนะฮะอย่างวิธี The Silva Method เนี่ยนะฮะช่วงเบื้องต้นเนี่ยใช้ระยะเวลาแค่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยสามารถเข้าอัลฟาได้แล้วด้วยการใช้เสียงนำสมาธิของคนที่เชี่ยวชาญนะหรือคนที่เรียกว่าได้รับ certificate มาสอนแล้วกันนะอย่างผมเองเนี่ยก็ได้รับ certificate มาสอนเป็นทางการในประเทศไทยแล้วนะนะฮะวันนี้มีคนมาคอมเมนต์มานะฮะว่าอาจารย์โทนี่ได้รับ license สอนหรือยังนะครับได้ license แล้วนะฮะไปเช็คได้นะครับที่ ซินวา ดอท คอม ได้เลยนะฮะไปดูประเทศไทยได้เลยครับมีสุปกรณ์บุญเจือวงเล็บโทนี่เรียบร้อยเลยนะฮะใบ cert กำลังจะส่งมานะครับเดี๋ยวส่งมาเลยผมถ่ายรูปแปะไว้ที่ Facebook กับเว็บไซต์ให้อีกทีหนึ่งนะบางคนไม่เชื่อนะฮะว่าผมมาสอนนี่มี license หรือเปล่านะมี license cert สอนเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับถ้าเกิดเป็นคนเริ่มต้นนะฮะใช้เวลาแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีโดยการใช้เสียงนำสมาธิผมฮะสามารถลงถึงอัลฟาได้แล้วนะฮะใครที่อยากได้เสียงนำสมาธินะฮะไปดูช่อง YouTube ผมได้นะฮะ Silva Method Thailand หรือถ้าเกิดไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนเนี่ยทักไลน์นะทักไลน์ผมได้นะฮะ ไลน์ at master tony นะฮะ s i M A S T E R T O N Y master tony แล้วก็ทักแอดมินว่าอยากได้เสียงนำสมาธินะครับ แต่หลังจากนั้นเนี่ยคนที่เข้าคล่องกว่านี้นะฮะบางทีใช้เวลาไม่ถึงห้านาทีเข้าได้เลยนะเข้าได้เลยนะอย่างผมเองเนี่ยบางทีคล่องๆไม่มีเวลาเนี่ยตอนเช้าตื่นมาต้องรีบไปสอนหรืออะไรเงี้ยฮะบางทีห้านาทีนี่คือเข้าอัลฟาได้เลยนะเมื่อคืนนอนไม่พอเข้าอัลฟานี่นอนพอเลยแล้วก็จินตนาการถึงความสำเร็จเรียบร้อยเลยนะฮะใช้เวลาจิตใต้สำนึกเรียบร้อยเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้นะฮะก็คืออธิบายให้ฟังนะครับในแง่ของการเข้าสมาธินะฮะ โอเคนะทีนี้เนี่ยมันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อย่างเงี้ยฮะทางมหาลัยฮาร์วาร์ดนะฮะเขาบอกว่าการทำสมาธิเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มความหนาของเนื้อสมองในบริเวณที่เกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ความจำการควบคุมอารมณ์ นะซึ่งทั้งสามทักษะเนี่ยเป็นทักษะที่สำคัญในการประสบความสำเร็จทั้งนั้นเลยโอเคไหมโดยเฉพาะการเรียนรู้ความจำเนี่ยนะฮะใช้ได้ทั้งจบออกมาทำงานแล้วนักธุรกิจนะฮะถูกไหมฮะพนักงานทั่วไปก็ต้องใช้ยิ่งถ้าเกิดเด็กเนี่ยยิ่งต้องใช้เลยนะฮะอย่างล่าสุดผมไปสอนคลาสวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีผู้ปกครองก็พาพาเด็กมาเรียนเด็กก็อายุสิบห้าขวบนั้นเองนะฮะก็ปรากฏว่าเด็กเนี่ยก็มีสมาธิเรียกว่าสมาธิค่อนข้างสั้นแล้วกันแล้วก็เรียนรู้อะไรไม่ค่อยได้นะครับแม่เขาก็ศึกษากับ Silva Method ในต่างประเทศมานานละแล้วเขาก็มาทราบว่าเอ๊ะตอนนี้มันเข้ามาเมืองไทยแล้วนะเพราะว่าผมมีเว็บไซต์ที่ ซินวาเมธอด ดอท คอม นะเขาก็พาลูกเข้ามาเรียนเลยอันนี้เรียนออนไลน์นะเรียนเจอตัวหรือออนไลน์ก็ได้ฮะเจอตัวที่กรุงเทพหรือเรียนผ่านออนไลน์ก็ได้นะฮะทีนี้เขาอยู่โคราชไงถูกไหมแม่เขาเป็นผู้บริหารที่โรงพยาบาลที่หนึ่งที่โคราชถูกไหมเขาก็พาลูกมาเรียนทีนี้เรียนออนไลน์กันเนี่ยผมก็จะสอนนำสมาธิพูดเสียงนำสมาธิผ่าน Zoom Meeting เนี่ยแหละฮะทำทำได้นะฮะเดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีแล้วนะฮะมันจำเป็นว่าต้องมานั่งสมาธิรวมด้วยกันทีเดียวนะเราใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ฮะคนข้ามโลกก็ก็เรียนกันได้นะฮะทีนี้ ป๊บป๊บป๊บปรากฏว่าเด็กเขาบอกว่าเอ้ยเนี่ยพอเรียนกับอาจารย์เขารู้สึกว่าจากก่อนหน้านี้ที่ที่รู้สึกไม่ค่อยมีสมาธิโฟกัสไม่ค่อยได้เนี่ยเอ๊ะแต่ทำไมเขาเรียนสมาธิกับอาจารย์ช่วงที่อาจารย์นำสมาธิ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีอ่ะเขารู้สึกว่าตามสมาธิของอาจารย์ได้ แล้วก็ทุกครั้งที่เขาขึ้นมาจากสมาธิเนี่ยผมสังเกตว่าหน้าตานักเรียนผมแจ่มใสขึ้นเลยนะหน้าตาดีแจ่มใสขึ้นเลยนะฮะแล้วก็รู้สึกว่าเขาเขาเข้าสมาธิได้ถึงอัลฟากันอ่ะนะฮะส่วนใหญ่ตามกันได้ทันบางคนอาจจะมีงีบหลับบ้างก็ไม่เป็นไรงีบหลับบ้างก็ปกติแล้วก็ก็ตื่นขึ้นมานะฮะก็ไม่ได้ผิดอะไรนะฮะแล้วก็การทำสมาธิแบบซินวาดีอย่างคือไม่ต้องนั่งนิ่งๆ นะสมาธิที่ว่านั่งนิ่งนะห้ามขยับตัวยุงกัด คันอะไรเงี้ยก็เกาไม่ได้ อันนี้แบบซินวาไม่ใช่นะฮะแบบซินวาถ้าเกิดสมมติคุณคันหน้าผากคุณคันหน้าผากได้คุณคันคุณคันคอคุณสามารถเกาคอได้เลยนะฮะตอนหน้าผมผมไม่ห้ามนะฮะเพราะนั้นการทำสมาธิซินวามันมีข้อดีด้วยนะฮะแบบเกาก็เกาคันก็คันได้เลยนะฮะโอเคทีนี้มาต่อกันนะฮะก็คือโอเคไม่ว่าเราจะเป็นนักเรียนเรียนรู้เรียนจบแล้วหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะซินวาตั้งแต่อายุเก้าขวบสิบขวบก็มาเรียนได้นะฮะผู้ปกครองฟังอยู่ก็พาบุตรหลานท่านมาเรียนได้นะฮะจะสามารถเพิ่มการเรียนรู้ได้ให้เด็กเรียนเก่งได้นะฮะถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ก็จะทำงานได้ดีขึ้นเนาะเพราะว่าทำสมาธิบ่อยๆเนี่ยมันจะไปเพิ่มความหนาของเนื้อสมองกับการเรียนรู้ความทรงจำแล้วก็การควบคุมอารมณ์ การควบคุมอารมณ์เนี่ยสำคัญนะฮะซึ่งเดี๋ยวไลฟ์ครั้งถัดไปเนี่ยผมจะมาพูดเรื่องการทำสมาธิกับเรื่องความสัมพันธ์ เพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยที่ความสัมพันธ์คนเรามันไม่ดีอ่ะไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างที่ทำงานหรือแฟนครอบครัวพ่อแม่ลูกก็ตามเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยเราควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยได้เรามีความเครียดแล้วเราจะไปบริหารความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ยังไงถูกไหมเพราะนั้นการทำสมาธิตรงนี้จะจะมาช่วยได้นะจะมามาช่วยตรงนี้ได้นะครับ ข้อที่สามแล้วเนาะข้อที่สี่ฮะก็คือการเขียนบันทึกความสำเร็จนะฮะก็คือ success journal นะครับ ริชาร์ดแบรนสันนะฮะผู้ก่อตั้งเวอร์ชันเวอร์จินกรุ๊ปก็คืออาจจะรู้จักในนามของสายการบินเวอร์จินนะแล้วก็ธุรกิจอื่นแล้วก็ อาริอาน่าฮัฟฟิงตันผู้ก่อตั้ง The Huffington Post เนี่ยที่เป็นสำนักข่าวที่อเมริกานะฮะเขาใช้วิธีในการเขียน Journal of Success เนี่ยเป็นประจำเลย Journal of Success คืออะไรฮะคือแต่ละวันเนี่ยครับให้เราจดบันทึกความสำเร็จเล็กน้อยนะฮะอย่างฝรั่งเขาเรียกว่า small win ก็คือ มันเล็กๆน้อยๆจริงๆนะ <laughs> ไม่จำเป็นว่าคุณต้องไปปิดยอดขายใหญ่โตมีลูกค้ามาซื้อออเดอร์เป็นล้านหรืออะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบ คุณสามารถเดินทางไปกลับปลอดภัยอย่างเงี้ยก็ถือว่าความสำเร็จแล้วถูกไหม เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยมีคนประสบอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยเยอะนะแต่ละนาทีหรืออะไรเงี้ยแต่คุณโชคดีแค่ไหนแล้วอะที่สามารถขับรถไปกลับบ้านที่ทำงานหรืออะไรเงี้ยประสบความสำเร็จได้เออคุณคุณก็ถือว่าประสบความสำเร็จถูกไหมหรือไม่ว่าอะไรอะคุณจะจะสามารถที่แบบว่า ยังแข็งแรงอยู่ตื่นมาตอนเช้าไม่สบายเออยังยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมบางคนตื่นมาตอนเช้าไม่สบายนะไปทำงงทำงานก็อะไรก็ไม่ได้แต่คุณตื่นมาตอนเช้ายังแข็งแรงอยู่ยังหายใจอวัยวะสามสองทำงานได้คล่องเนี่ยเออผมมองว่าเฮ้ยมันก็ประสบความสำเร็จแล้วคือหลายๆอย่างอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราเราถือว่ามันประสบความสำเร็จได้หมดเลยนะฮะอย่างที่ผมทำไลฟ์ทำอะไรเงี้ยคนดูไม่กี่คนหรืออะไรเงี้ยเออก็ไม่เป็นไรผมก็ถือว่าแชร์ความรู้แต่ว่าผมก็ประสบความสำเร็จแล้วถูกไหมทีนี้ ในการที่เราเขียนบันทึกเล็กๆน้อยๆเรื่องความสำเร็จในชีวิตประจำวันเนี่ยครับมันจะทำให้สมองเราจดจำถึงจิตใต้สำนึกนะไอ้เรื่องนี้ผมเขียนมาหลายปีแล้วนะแล้วผมบอกว่ามันจริงเลยนะคืออย่างน้อยเนี่ยเขียนสักสามเรื่องห้าเรื่องหรืออะไรก็ได้นะฮะแล้วก็มันทำให้สมองเราจำไปเรื่อยๆว่าเอ้ยเนี่ยเราทำได้นะเราประสบความสำเร็จนะครับแล้วพอเรารู้สึกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราสำเร็จอีกหน่อยเรื่องใหญ่ๆอ่ะมันก็จะสำเร็จตามเองเพราะเหมือนกับเรื่องการปลูกฝังจิตใต้สำนึกฮะบอกจิตใต้สำนึกไปเรื่อยๆแต่ละวันเอ้ยฉันสำเร็จนะฉันเก่งนะฉันสามารถทำได้นะถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยๆก็ตามถูกไหมฮะ มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะบอกว่าการเขียนบันทึกกับเป้าหมายและความสำเร็จเนี่ยจะช่วยเพิ่มแรงจูงใจและโอกาสในการบรรลุเป้าหมายได้มากกว่าการไม่เขียนถูกไหมอ่าเพราะฉะนั้นใครถ้าเกิดอยากประสบความสำเร็จอยากทำเป้าหมายให้ประสบความสำเร็จนะฮะให้เขียน journal ด้วยนะครับนะฮะใครที่ฟังไลฟ์วันนี้นะครับถ้าเกิดยังไม่ได้ติดตามผมทางช่อง TikTok ช่อง YouTube ช่อง Facebook ก็สามารถกดติดตามได้นะฮะ ก็จะมีคลิปดีๆเรื่องการพัฒนาตัวเองการขายแล้วก็มีไลฟ์นี้เป็นประจำนะครับเพื่อจะไม่ให้พลาดสิ่งดีๆตรงนี้นะฮะ ข้อที่ห้านะฮะข้อที่ห้าโซ่สุดท้ายแล้วนะครับก็คือ gratitude ฮะแปลเป็นภาษาไทยก็คือการฝึกฝนความกตัญญูนะการกตัญญูรู้คุณนะฮะอันนี้โอปราห์วินฟรีและโทนี่โรบินนะโทนี่โรบินเป็น life coach เอ็น แอล พี เบอร์หนึ่งของเมืองไทยเลยนะฮะเป็นตัวอย่างของการที่เขาใช้วิธีนี้เป็นประจำเลยนะครับวิธีการคืออะไรฮะทุกเช้าตื่นขึ้นมาฮะก่อนที่คุณจะมาหยิบมือถือมาไถ feed มา TikTok หรืออะไรเงี้ยผมอยากให้คุณขอบคุณอย่างน้อยสัก สองสาม อย่างก่อน อย่างเช่นผมตื่นขึ้นมาเนี่ยผมจะบอกว่าเฮ้ยขอบคุณนะที่วันนี้ตื่นมายังมีลมหายใจอยู่ไหมบางคนหลับแล้วไม่ตื่นเลยนะครับขอบคุณที่ตื่นมาร่างกายแข็งแรงถูกไหมบางคนตื่นมาแล้วฟุดฟัดไม่สบายหรืออะไรเงี้ยถูกครับอันที่สามอาจจะขอบคุณว่าเฮ้ยขอบคุณนะที่วันนี้เราเรายังมีเงินเรายังมีบ้านคุ้มหัวเราอยู่ฝนตกมาตอนนี้หน้าฝนเนี่ยเราก็ยังไม่เป็นไรเพราะเรายังมีบ้านอยู่ถูกไหมหรือเรารู้สึกว่าเอ้ยเรายังมีเงินไปซื้อข้าวเช้าหรืออะไรเงี้ยถูกไหมหรือเรายังมีครอบครัวมีคนข้างๆอยู่อะไรเงี้ยครับตื่นมาฮะขอบคุณแบบนี้ก่อนเลยฮะแล้วก่อนนอนฮะก่อนนอนก็เหมือนกันครับขอบคุณอย่างน้อยสักสามสิ่งหรือสามคนในชีวิตนะฮะวันนี้ครับออกเดินทางเดินทางครับเออเราเราเป็นคนขับรถไม่เร็วนะฮะเราจะยูเทิร์นแล้วมีรถข้างหน้าเนี่ยจอดให้เรายูเทิร์นนะโอ๊ยขอบคุณก็หน่อยถึงเราไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรเฮ้ยขอบคุณนะที่ที่ช่วยจอดรถและให้ทำให้เรายูเทิร์นได้ทำให้เราออกจากซอยได้ถูกไหมหรือไม่ว่าเราจะทำอะไรอ่ะมีแฟนมีเพื่อนหรือใครก็ตามทำสิ่งดีๆให้เราหรือเงี้ยเอ้ยก็ขอบคุณก็หน่อยหรืออะไรเงี้ยครับมียามรปภหมู่บ้านมาตะเบะให้มาเปิดหรืออะไรเงี้ยฮะวันนี้ไปเกียงก้องกินข้าวแล้วเออทำไมกุ๊กเชฟทำอาหารอร่อยเด็กเสิร์ฟบริการดีอะไรเงี้ยฮะก็ขอบคุณครับอันนี้คือเป็นสิ่งดีๆฮะในการของการการขอบคุณสม่ำเสมอนะครับมันจะทำให้ใจเราพองฟูครับแล้วก็จะทำให้มันลงสู่จิตใต้สำนึกเรื่อยๆนะว่าเอ๊ะเราขอบคุณเรา gratitude เรากตัญญูกับสิ่งรอบข้างนะครับและอนาคตครับมันก็จะยิ่งมีสิ่งดีๆมันจะยิ่งมีคนดีๆมาทำอะไรให้เราขอบคุณมากขึ้นมากขึ้นจากสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราขอบคุณเขาเนี่ยนะอีกหน่อยมันจะเป็นสิ่งใหญ่สิ่งใหญ่ๆก็อาจจะเป็นว่าเฮ้ยวันดีคืนดีแบบว่าเหมือนอาจจะถูกหวยก็ได้ถูกไหม วันดีคืนดีใครเล่นหุ้น day trade อ่า trading อาจจะเอ้ยอยู่เลือกหุ้นถูกอะไรเงี้ยวันดีคืนดีใครทำธุรกิจปิดการขายเอ้ยมีลูกค้าเข้ามาโดยที่ไม่คาดฝันนะแล้วลูกค้าขอซื้อเลยอะไรเงี้ยโอนเงินให้เลยอย่างเงี้ยฮะอันเนี้ยมันเป็นการขอบคุณใหญ่ๆไงแต่ก่อนที่คุณจะขอบคุณใหญ่ๆถูกไหมคุณต้องขอบคุณอะไรเล็กน้อยก่อนถูกไหมอันนี้อันนี้ก็เป็นกลวิธีนะครับอันนี้มันไม่ใช่สิ่งที่เป็นนามธรรมหรือเลื่อนลอยนะมันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะเขาบอกว่าการวิจัยของมหาลัยแคลิฟอร์เนียปี สองพันสาม นะฮะเขาบอกการกตัญญูรู้คุณอย่างสม่ำเสมอเนี่ยจะช่วยเพิ่มในแง่ของความสุขลดความเครียดปรับปรุงสุขภาพจิตโดยรวมซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของความสำเร็จในชีวิต อ่าเห็นไหมคือทุกวันนี้คนเรามีความเครียดมีอะไรเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นการกตัญญูรู้คุณเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเอ้ยแต่ละวันเรามีสิ่งขอบคุณหรืออะไรเงี้ยมันก็ลดเรื่องอาการซึมเศร้าการปรับปรุงเรื่องสุขภาพจิตแล้วก็ในแง่ของของความเครียดโดยรวมได้ถูกไหมอันนี้อันนี้มันขอบคุณได้นะครับเนาะโอเคทีนี้ เดี๋ยวผมทวนทวนอีกทีแล้วกันนะสำหรับคนที่มาไลฟ์ครั้งนี้นะครับก็สามารถให้ของขวัญให้ไลน์ด้วยนะทีนี้ TikTok มีของขวัญด้วยถูกไหมให้กดของขวัญเคาะจอได้นะฮะก็ไลฟ์เอ่อ Facebook ยังไม่มีของขวัญไม่เป็นไรฮะกดไลค์กดหัวใจเป็นกำลังใจก็ได้ YouTube ก็ก็เอ่อกดไลค์กดอะไรมาได้นะฮะมีคอมเมนต์ YouTube อาจจะตัวเล็กนิดนึงเพื่อนผมไลฟ์ผ่านมือถืออาจจะไม่เห็นแต่ว่าเดี๋ยวจะเข้ามาตอบนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอบหรือถ้าเกิดอยากรู้จริงๆอยากจะทักพนักงานนะฮะ ไลน์ครับ at sign master tony ฮะทักมาได้เลยนะครับผมนะฮะวิธีใช้จิตใต้สำนึกนะฮะอันแรกนะครับก็คือสร้างภาพในใจ virtualization จินตนาการถึงความสำเร็จข้างหน้านะครับอันที่สองครับ affirmation การยืนยันเชิงบวกไม่ว่าจะออกเสียงดังๆหรือหลับตาพูดในใจก็ได้ยืนยันเชิงบวกด้วยถ้อยความดีๆนะฮะอันที่สามคือการทำสมาธินะการทำสมาธิฮะอันที่สี่คือการเขียนบันทึกถึงความสำเร็จ journal journal ในแต่ละวันว่าเราทำอะไรสำเร็จบ้างแล้วก็อันที่ห้าเนี่ยฮะก็คือการกตัญญูรู้คุณขอบคุณแต่ละอย่างตั้งแต่เราตื่นนอนมาแล้วก็ตอนเย็นนะครับนะฮะ สรุปนะฮะทั้งห้าวิธีเนี่ยเป็นวิธีที่ทรงพลังมากในการใช้จิตใต้สำนึกรวมถึงในแง่ของการที่ประสบความสำเร็จเราเราใช้นะครับผมนะฮะถ้าเกิดทุกวันนี้แล้วเรารู้สึกเคว้งคว้างเรารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเราเรียนรู้มาเยอะเราเรียนมาหนึ่งร้อยคอร์สแล้วเราทำก็แล้วแล้วเรายังไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยถ้าเป็นไปได้เราอาจจะใช้แค่สมองอย่างเดียวไงใช้แค่จิตสำนึกนะฮะใช้ outer level ตรงเนี้ย นะแต่เราไม่ได้มีการใช้จิตใต้สำนึกอะที่เป็น inner conscious level นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ การใช้จิตใต้สำนึกนะเป็นวิธีที่คนประสบความสำเร็จทั่วโลกใช้แล้วทำไมเราไม่ใช้ล่ะ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเราจะใช้ยังไงครับเนี่ยคำตอบมาแล้วครับ inner conscious mind ครับทั้งห้าวิธีที่ผมพูดถึงแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะเรียนรู้การทำสมาธิกับผมแบบเดอะซินวาเนาะเป็นการทำสมาธิแนวตะวันตกนะฮะที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วกว่าห้าสิบปีทั่วโลกคนเรียนมาแล้วกว่าหลายล้านคนนะครับวันนี้ข่าวดีของคุณคือ Silva Method Thailand มา Silva Method มาถึงเมืองไทยแล้วครับโดยผมอาจารย์โทนี่นะฮะสุภกรบุญเจือเป็น Certified Silva Method นะฮะแล้วก็คนแรกคนเดียวในเมืองไทย ที่จะสามารถสอนคุณในภาษาไทยได้ มีเอกสารในภาษาไทยได้ ในขณะที่กดคุณต้องไปเรียนในแพลตฟอร์มอื่นไปเรียนต่างประเทศเนี่ยเรียนออนไลน์นะฮะผมบินไปต่างประเทศนี่สี่วันนี่เสียเงินเยอะนะฮะจะ certify นี่ก็ต้องสอบอีกหลายเดือนนะครับแต่วันนี้คุณสามารถเรียนกับคนไทยได้พูดภาษาไทยได้นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้อย่าพลาดโอกาสนะครับไม่ว่าวันนี้คุณจะต้องการลดความเครียด ต้องการลด burnout ต้องการเพิ่มความคิดสร้างสรรค์นะครับต้องการที่จะใช้พลังจิตใต้สำนึก หรือบางคนอยากจะปลุกญาณหยั่งรู้หรือ intuition Silva Method มีวิธีปลุกญาณหยั่งรู้ intuition ด้วย ให้เรารู้สึกมี sixth sense มีอะไรตรงนี้มากขึ้นนะครับนะฮะ โอเคนะครับครั้งถัดไปนะฮะที่ผมจะสอนก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะสิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ยนะฮะมีสอนทั้งในกรุงเทพแบบเจอตัว แล้วก็มีสอนแบบ Zoom Meeting ด้วยสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัด แล้วก็คนที่ไม่สะดวกมาเรียนนะครับ สามารถทำได้นะแล้วแต่ Zoom Meeting เนี่ยราคาถูกกว่านิดนึงนะ แต่ว่าได้ประสิทธิภาพไม่ต่างกัน ไม่ต่างกับมาเรียนเจอตัวเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสามารถเรียนได้แบบ Zoom หรือเจอตัวไม่ต่างกัน อย่างคอร์สที่ผ่านมาวันจันทร์เนี่ยมีคนส่วนหนึ่งมาเรียนเจอตัวกับผมนะ แล้วคนส่วนหนึ่งอย่างที่บอกว่าอยู่โคราชอ่ะเขาก็ Zoom Meeting เข้ามาก็มาเรียนพร้อมกัน ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรฮะเพราะว่าเทรนด์การเรียนยุคใหม่มันเป็นแบบไฮบริดอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจฮะใครสนใจสามารถทักแอดมินมาแล้วนะฮะ ไลน์ at master tony ครับ at sign นะมีตัว at sign ด้วยฮะ M A S T E R T O N Y Master Tony ทักแอดมินว่าอยากได้โปรพิเศษในการเรียนสมาธิวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครต้องการเป็น private consult เป็นกลุ่มครอบครัวมีลูกด้วยเนี่ยอยากผมไป consult หรือบางคนเป็น เอช อาร์ ผู้บริหารองค์กร และจะให้ผมไปสอนองค์กรเนี่ยนะครับ อันนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ เพราะว่าเรื่องการทำสมาธินะฮะ การลดความเครียด การใช้จิตใต้สำนึกเพื่อความสำเร็จเนี่ย ผมต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในยุคนี้ครับนะฮะ ถ้าเกิดทุกวันนี้นะครับเราไม่มีเวลาที่จะทำอะไรหลังเลิกงานนะฮะ ทักษะหรือกิจกรรมหนึ่งอย่างที่ผมแนะนำเป็นอย่างยิ่งครับ ก็คือควรจะทำสมาธิทุกวันครับนะฮะโอเคนะครับ วันนี้ก็เป็นค่ำคืนวันเสาร์นะครับ ก็ทุกคนพรุ่งนี้ก็จะมีเวลาพักผ่อนกันอีกหนึ่งวันนะฮะพักผ่อนกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี แล้วก็มีค่ำคืนที่ดีครับ แล้วก็พบกับผมใหม่กับอาจารย์โทนี่ในไลฟ์แล้วก็ในคลิปครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ